คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมอาจจะกำลังเบื่อเกม PUBG แบบเดิมๆใช่ไหมครับที่ลงไปแล้วเก็บปืนแล้วก็โดนยิงตายนะครับของตกหมดตัวนะครับวันนี้ครับมีโหมดใหม่ให้กับคุณผู้ชมได้เล่นนะครับกับโหมดสุดฮานะครับฮาจริงๆคุณผู้ชมนะครับเรียกได้ว่าเป็นโหมดผจญภัยที่เพิ่งเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับในโหมดนี้ PUBG เราไม่ต้องถือปืนอีกต่อไปนะครับเป็นการเอาสี่คลาสนะครับเข้ามาให้คุณผู้ชมได้เล่นนะครับก็คือจะมี Warrior นะครับมีนักเวทนักธนูแล้วก็ Healer นั่นเองนะครับซึ่งเป็นโหมดที่ต้องใช้ความสามัคคีสุดๆเลยนะครับแถมยังฮาอีกต่างหากนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนุกก็เลยนำมาเล่นให้กับคุณผู้ชมนะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะรับชมแล้วก็ชอบกันอย่างเช่นเคยนะครับใครที่มือว่างนะครับผมฝาก กดไลค์ผมด้วยจะขอบคุณมากๆครับไปรับชมความฮาของโหมดนี้กันดีกว่า Let's go ครับนะแล้วก็นี่ไม่ใช่งานจ้างนะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ไม่ได้ตังค์สักบาท
เจอเร็วจังเลย
มึงดูบาบาเลียนเดี๋ยว <laughs> ชุดโคตรปลอมเลยดูกล้ามดิ
อ่าบอม
ปลอม
เลือกอาชีพของคุณจะมีทั้งหมดสี่อาชีพนะอย่างที่บอกไปนะครับนะดู wizard นี่เป็นแบบโคตรจอมเวทโคตรขมังเลยแล้วก็มี paladin นะครับเอาไว้ heal ได้ไม่เกตเป็นไรอะบูมเป็นไร
เอ่อ
กูเป็นจอมเวทครับพี่พี่
ไอบีโอไม่แบ่งกูเลยเหรอ
เป็นจอมเวทเป็นจอมเวทจอมเวทสามเลยไหม
จอมเวทสามเหรอ
เดี๋ยวผมเป็นฮีนก็พาลาดิน
จอมเวท
จอมเวทจอมเวทสี่
สามอย่างนั้นเหรอ
จอมเวทสี่
เบเกตฝากด้วยนะ
ไปเก็ตจอมเวทไปเก็ตกดจอมเวทมา
ผมเป็นพาลาดิน <laughs> เป็นพาลาดิน
เออกดกดจอมเวทมาเนี่ยกูไอ้เหี้ยยัดแม่
มันเปลี่ยนทันไหม
ลุมยิง
ได้จอมเวทนะจอมเวทซี
เพราะว่า
นี่แก๊งจอมเวทเลยเหรอโอเคทุกคนก็ในโหมดนี้นะครับแผนที่มันก็คืออีรันเกลนั่นแหละเพียงแต่ว่าเออมันเปลี่ยนเป็น map ที่คล้ายๆแบบโบราณโบราณนิดนึงอะนะแล้วก็หลักการในการแบบ up skill ของเรานะก็จะต้องไปเก็บของตามแผนที่ใช่ไหมแล้วก็ฆ่าคนนะจากนั้นเสร็จปั๊บเราก็ต้องเอาของที่เราจากการฆ่าคนหรือว่าเก็บของเนี่ยมา up เป็นความแรงของ skill นั่นเองนะครับ อย่าบอกนะจอมเวทนั่งเครื่องบิน <laughs> คนไม่เข้ากันเลยว่ะ
ไอ้ไฟบอลเป็นโมโลตอฟไอ้เหี้ย้
โอ ย <laughs> skill มันเป็นระเบิดขวดอวโมเหรอ ไม้เท้าแห่งระเบิด
เอามาดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยยังมีคนว่ะ
ไม่ใช่ว่าเราควรลงนอกวงหรือวะต้นเกมอะ
เออกูก็รู้สึกว่าตรงนี้มันเยอะเกินไปอะพวกมึงคิดว่าไงอ่ะ
อย่าไปกลัวมันมันมีแค่มันมีแค่ดาบ
เรา เอ้ยเราเราแบบเล่นข้างนอกก่อนไหม
เออกูอยู่กูกูกูลงนอกแล้วอะ
อ่ะ เฮ้ยไอ้บูมลงเอ้ยเอ้ยช่วยบูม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 
กูลงกูลงกูกูลงบ้านนอกกูลงบ้านนอก
โอ้ยมึงพี่มึงเลย เอามาได้คาราบ้า
บูมบูมออกออกมาเออตรง
นี่ไง
เฮ้ย ทำไมกู <laughs> จะจอแม่ต้องชักกระสุนด้วยเหรอโอ้ย
โอ้ยมามาเรียนเกอ
แกต
เฮีย
แก
ได้ลงได้ลงได้
ปี เราควรลงไกลๆนิดหนึ่งไหม
ไปก็ดีนะจะได้มีเวลาเตรียมตัวเมื่อกี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
เออดันเด ทำไมกูรู้สึกว่ากูลงไม่ถึงวะ
ลงบ้านนี้ปะบ้านข้างล่างนี้ปะหรือจะลงบ้านน้ำ
เอาบ้านนี้ก็ได้บ้านนะบ้านเล็กก็ได้
บันใหญ่เลยปะเอาเอาเอาบ้านนี้ก่อนนะโอเค
เออ มันมันกระดูไกลไปวะตรงนั้นอะ
เฮ้ยมีคนลงว่ะ
บ้านนี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่ดูดิเมืองน้ำมาเห็นว่าเพียบเลยอะ โอ้ดีนะที่เราไม่ไปลงอะ
เออวะ แต่เมื่อกี้เหมือนเราเลย
ลงกับเราด้วยเนี่ยเนี่ยมันลงกับเราด้วยเนี่ย
เฮ้ย โอเคมีคนลงกับเราหนึ่งคน
โอ้กู mark ไม่ได้แม่งเมาส์
อ๋อ ranger ของกูมันวิ่งไม่มีเสียงด้วยว่ะอ๋อนี่ไงเราเราต้องมาเก็บพวกนี้คุณผู้ชม
คิดต่อบาบาลิน
ต้องเก็บคริสตัลมา up ของอ่ะ
นะ คิดคิดตันคิดตันโอเค
อยากได้คิดตันบาลาดินนะตอนนี้น้อยมากเลย
บ้าน
อ๋อมีเป็นคาร์ดด้วยเหรอ
บ้านที่บ้านที่
ใช่คิดตันมีของพาราไซ
ของพาราดินพาราดินพี่มีสองอ่ะ
เราเราเราต้อง craft แล้วนะ craft craft ของอ่ะ
ใช่ต้องต้องกดคราฟด้วยกด
ใช่
ได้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 
คราฟอ๋อ
เอาบาบาเลียนมา
อ่า barbarian นะ barbarian นี่ ขอสีเหลืองขอสีเหลือง เฮ้ยไปเกมมิโลด้วยเหรอ
มีมีเอาไว้กันโปรเจกต์ตาย
Jesus
ใครเลือดลดอะพี่พีนี่หว่าจะไปฮิว
เฮ้ยยังไงฮิวไงอ่ะ
เออมีมีมีใครมีนี่ปะมีใครมีวิสาดไหม
กูมีกูมีกูมีวิสาด
อันนี้
ได้
อ๋อตีเพื่อฮิวโอ้แล้วถ้ายิงหัว
ranger เจอ อันนี้ paladin paladin
อืม
มันอัพข้ามขั้นได้ป่ะหรือว่าต้องทีละขั้น
โอ้
ทีละขั้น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 
อัพได้ทีละขั้นหน้าไม้อัพได้ อ๋อมันแบบปืนกูมีแบบ magazine ด้วยเหรอ เออว่ะ
เฮ้ย
เออยิงเบิร์นยิงเบิร์น
เออว่ะ
เฮ้ยมาละฮันเบิล
<laughs> เต็มตัวเลยเหี้ยโคตรเหี้ยเลย เนี่ยเรารู้หมดยังอ่ะ
ไม่มีคนยิง
มันซัดกันอยู่ไปเลยไหม
มีคนยิงคู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะวงมันจะบีบแล้ว
เออ อ๋อนี่ไงมันมี airdrop ลงมาด้วยอ่ะ
โอ้ยตัวกูมันจะวิ่งเร็วไปไหนเนี่ย
กู กูมา
ไป
แพงกำใหญ่
<laughs>
เฮียกำใหญ่
เอ้ยเอา
มึงถอดชุดได้ป่ะถอดชุดเก่ามาดิ ได้ป่าวะ
แป๊บนึง
ถอดชุดเก่าเราเราก็
ถอดถอดถอดชุดไม่ได้ถอดชุดไม่ได้ถอด
ไม่ได้
ไม่
ชุดไม่ได้
ตัวจะไม่ได้เอาดิวิสาดอะ
ได้อะเออวะ
อะไรก็ได้ปะไปรูทเอาดีกว่า
ได้เลย
โอ้ย มี barbarian barbarian ฆ่าคนได้เมื่อกี้ในในนี้ใน
เฮ้ย
map
ไอ้เหี้ยมันมันวิ่งไปฟันได้เฉยมันฟันโคตรแรงเลยนะ
มึงดูไอ้บูนวิ่งดิ
โอ้ยดูไอ้สามคนเลย
เฮ้ยมึงดูไอ้บูนวิ่งดิ
ดูมันปาดสามคนเลยขวาบน
อาวุธแม่งน่ากลัว
เออ ก้าวไปเริ่มเลย
แต่มันจะ stat เยอะมากเลยพวกคนฟาร์มเยอะ
เฮ้ยกูเห็นคน นี่นี่นี่บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
อ้าวฆ่าเลยไป
คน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  แต่วิ่งกันอยู่สองคน
ๆลามัน
ฆ่ามัน
เฮ้ยมันเป็น barbarian ด้วยระวังนะ
ซ้าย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 ตัวหนึ่ง
ขวาเป็น barbarian
รู้ได้พวกมึงก่อน
มาตะกูมาตะกูมาตะกูเลย ตะกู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 
เว้ยแล้วมันวิ่งมานักรบแล้วนะยิงนักรบก่อนดิ
อืมหกสิบ damage เจ็ดสิบ damage โอ้ยเจ็บมากไอ้บาร์เล่นเจ็บมาก เฮ้ยหลัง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 พวกมึงหลังหลังหลังตะกูตะกู
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ้าวบับเบอรี่มาแล้ว
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหสองนัดไปเลย
อืม slow slow
นี่
สวยสวยไปเกต
slow
นี่ตัดคอ
ดีมากไปลุมลุม
ตัดคอศูนย์ตัดคอศูนย์
slow ผม slow ได้
ไอ้กูขอปล้นเลยดิ
เฮ้ย
เออเอา
เออ
barbarian เอ้า
เอา paladin อยู่นี่
เอ้ย
paladin อยู่นี่
ไซคอนคืออะไรวะ
ไม่รู้
ไหนไซคอน
เนี่ยไซคอน
ไว้ทำอะไร
อ๋อไอ้ไอ้นี่อันสุดท้ายเป็นเพชรเอาไว้ up skill ขั้นขั้นห้าไว้ขั้นห้า
เออ ranger ranger อยู่นี่ ranger
โอเคโอเค
อันนี้อันนี้ barbarian barbarian อยู่นี่
ได้เลยได้เลยได้เลย ranger อยู่ไหน
กู loot ในบ้านมาวางไว้หมดละ
ranger โอเค
อ้าอ้า
อะไร
เฮ้
เฮ้ยหลังหลังหลัง
มัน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 หลง
พี่พี่หันหลังมาหันหลังมาหันหลังมาหันหลัง
เฮ้ยหลังหลัง เฮ้ยช่วยกูก่อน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 ช่วย
อืม slow แล้ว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 
อืม
slow ไปแล้ว slow ไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีก
เฮีย
เฮ้ยกูตะโลช่วยกูด้วย แม่งเอ้ยช่วยกูก่อน
พี่บุ๋มพี่บุ๋มสู้มันพี่บุ๋มสู้มัน
ไปเก็ตตีพี่ตีไปเก็ตตีพี่ไปเก็ต
นี่ไง นี่ไง
โอ้ยตีหัวตีเราตายเลย
เอาเอาไฟบอลไปกิน เฮ้ยไฟบอลไปกินนี่
นักเวทโดนลวง
โอ้ยตีจะตายเลยพี่พีมันเลื่อนเลื่อนเลยน้อย
มานี่ มึงมาดิ
เอ
นั่นแหละ
อ
เลื่อนเลื่อนไปร้อยมันเหลือนัดเดียวเหลือนัดเดียว
เฮ้ย
ฆ่ามันพี่
มึงมาดิ
ทำทำไปชุบกูทำไปชุบกูทำไปชุบกูมันมาแล้วพี่
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยโดนแม่งตัวเองอะ
ไอ้เหี้ย โอ้นี่มันหนึ่งตี้มันเก็บทุกคนเลยอ่ะ
เฮ้ยเราเจอหลายตี้เมื่อกี้
อ๋อ
เราเจอหลายตี้
เอามันโดนละมันโดนตุ๋ยละมันแพ้ละ ไอ้กูมีรถพวกมึง
เฮียดราก้อนสควอตว่ะ
อย่างนี้ก็เล่นง่ายเลยเลย
ยอดขับมากูไม่รู้ละ
เจ็ดโก ไล่เฮียนี่ใครเนี่ย มาไงวะ
อ้าวแล้วกูยิงได้ไง
อ้าวไปดิ
ทีม เออ
อ้าวตายเฉย
โอ้ ไอ้เหี้ยพ่อมึงขับรถมาเหยียบกูตาย
แล้วมึงได้รถแล้วมึงตายได้ไงวะ
นั่นสิ
เออหนึ่งตี้ว่ะหนึ่งตี้เต็มเต็มเลยว่ะ <laughs> นี่ก็แบ่งครึ่ง มานักกล้ามกู
แม่งหานว่ะ
<laughs> เจอนักกล้ามกู
กูเปลี่ยนลูกรอก่อนเลย
เออมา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 เราเรามาแลกเรามาแลกกัน
เอาไว้อัดขั้นสุดท้าย
ไปเก็ตไปเก็ต เออไปเก็ตอะไรขออะไรอะ พาลาดินปะ
พาราดินมุม
เออ
นี่เอาไปเลย
เป็น wizard ใช่ไหม wizard มี ranger ปะ
อืม
เดี๋ยวเราวิ่งหาให้
ดาบที่มีรอยหยักกวัดแป่งได้อย่างดั่งใจได้ได้ของกู
อันนี้พี่บุ๋ม ranger
มาเดี๋ยว
โอ้โหไมค์เกสิเอเรอร์มาละไอ้เหี้ยขั้นห้า
<laughs> เอาไปเลยมีมีมีของกูปะสีม่วง
มาอยู่นี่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 
เอ่อ barbarian
เฮ้ย
เออฆ่าแม่ง
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาติดติดเราเลยติดเราเลย
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เอาเอาเอา barbarian ไปอ่ะ
เออเออ
ร้อยเจ็ดสิบมันวิ่งมาแล้วข้ามมาแล้วข้ามฝั่งมาแล้ว
ได้ได้ได้ไปเก็ตไปเก็ตมาก่อน
อ๋อ
ตรงนี้
เฮ้ยไปช่วยไปเก็ตดู
หวังนะ หน้าไม้กูแรงนะไอ้เหี้ย
ห้ามันห้ามันตรงนี้ตรงกูตามกูมาตามกูมา
มันมามันมาตัวเดียวเลยนะมามาแค่ตัวเดียว
ตัวเดียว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 
อยู่ชั้นบนมัน
จัดบนจัดบนจัดบน
มันมันโดดลงมาเนี่ยอยู่ข้างบนเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
พี่พีเรารอตรงนี้รอข้างนอก
เฮ้ยมันโดดมันโดดมันโดดลงมันโดดลง
มันโดดแล้ว
หน้าหน้าซ้ายมาหน้าซ้ายมาเต็มเลย
ตี slow แล้วตี slow
อืม
ผมผมตี slow แล้วตี slow แล้วตี slow แล้ว
slow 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 slow
slow อยู่ slow อยู่ slow อยู่
อยู่ตรงกูอยู่ตรงกูอยู่ตรงกูเอ
เออสวยสวย
อ
อืมเขามัน
เอาดิเฮ้ย
slow แล้ว slow แล้ว slow อยู่
slow เด้อ
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
อืม slow อยู่
เออตีอยู่กูตีอยู่
เพื่อนมา
slow อยู่
ใครยิงวะใครยิงวะ
ระวัง ranger ranger เล็งหัวอยู่
มัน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 
โอเคโอเคอ่ะสามศพมันกันสามศพ
ไอ้กูปาสมกกูปากูปาสมกกูปาสมกกูปาสมก
เฮ้ยกลับมาสามศพแป๊บนึงได้ปะเอาเอาเลย
ตามเลย
操你妈傻逼玩意儿！
ไอ้มันด่ากูด้วยเช่าดิมากอยู่ไหนมันอยู่ไหน
傻逼玩意儿，吃屎去吧！
อุ้ยเหี้ยระเบิดโคตรแรง
ชุบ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 
เมเมเทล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 
กูว่ากูไล่นะกูไล่นะ กูไล่นัก เวท กูไล่นักเวท
ไอ้ฮิวตัวเองได้ปะ
ได้ได้
กูไล่นักเวทนักเวทน็อกนักเวทน็อก
มีมี นี่นี่ฮิวมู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 
เจม Ranger อยู่ข้างบนเจม
เออไม่เป็นไรพี่ช่วยพี่ช่วยเจมพี่ช่วยเจม
เออกูมาแล้วกูมาแล้ว
กูเดี๋ยวกูซ้ำให้เจม
ได้ได้
โอเค Ranger ตาย
โอเคโอเค โอ้ย
ฮิวมูฮิวมู
เอามันตายหมดเลยมันตายหมดเลยมันตายหมดเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันเปิดไว้ด่ากูเช่าดิมา
เฮ้ยของเต็มเลย
Barbarian Barbarian แม่งมี skill แบบกินทีเดียวแล้วมันนั่นเลยอ่ะ มันเต็มเลยอ่ะอุ้ย Paladin ไปเก็บ Paladin เต็มเลย
Paladin ไป อันนี้ Barbarian โดนละ
เอา Barbarian มาดิ
อันนี้ Ranger
เย้
อันนี้ Barbarian
Paladin Paladin
โอ้
Ranger มา Ranger
โอ้ยดาบไอ้เหี้ยดาบขั้นสี่
ทีน ทีนหมู
มาละ
เป็นระเบิดระเบิดไฟ
อุ้ยดาบกูขั้นห้าแล้วพวกมึง
ระเบิดไฟฮิวหมู
เย้ยดาบขั้นห้า Jesus โอ้โหเก็บอาวุธไม่วิ่งเร็วกว่าเดิมอีกเนี่ย <laughs> Jesus
ทำไปเลย
อืม ไปเลยมายูนิคอร์น
ทำไมรถถึงเร็วแค่ สี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงวะ
มันน่าจะแบบเอาไว้กันพวกแบบขี่รถชนอย่างเดียวไง อืมเฮ้ยเครื่องบินเครื่องบิน airdrop airdrop ข้างหน้า
ยังจะ drop อีกเหรอ
ตอบได้เฮียอะไรวะ
น่าจะได้ Zircon นะที่เอามา up ขั้นห้าเพราะว่าขั้นห้ามันกระโดดมากเลย นะโอ้ยมัน airdrop มันแสดงบนแผนที่ด้วยนะ คือไม่ไม่กักเลย
ต้องเข้าวงเว้ย
ไปก็กูจะเบียดไอ้เหี้ยไม่ได้
อ้อมไหม อ้อมเลยวะ
ได้เลย
กูอยากยิงอ่ะ
มาดิ
พากูไปส่งด้วย
<laughs> มาขึ้นเลย มึงหิวยังมึงหิวยังหิวด้วยหิวด้วย
เนี่ยโอ้โห เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วโอ้โหกูยิงได้อะมึงพากูโฉบอ่ะกูยิงไส้แตกอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยววอร์ดมอร์ขอดูไม้นะ อุ้ยอะไร โอ้โหฟินิก
จะพากตามหนังทำไมเราข้างหน้ามี airdrop นะซ้ายมือไปเก็ตซ้ายมือ
ไปดูไหม
เออเราไปเราวนๆได้ไหม
ลงได้นะลงได้แล้ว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 
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวโดนแม่งยิงบนรถไอ้เหี้ย
แต่ไอ้เหี้ยนี่คือแบบแม่งมันเล่นคู่กับกูได้แล้วไปรถเนี่ย
เออ
มันแบบกูโซโล่ก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Ranger ไงเออ Ranger กับไอ้นี่ปะ
โซโล่
เอ้ย Ranger เล่นยาก Ranger เล่นยากจริงมันต้องแบบวิสาวิ่งโฉบเว้ยขับรถโฉบ
อ๋อเหรอ แล้วมึงคิด แล้วแล้วถ้าเอา Ranger กับ Wizard ขึ้นรถคันเดียวไปมันไม่ค่อยดีใช่ปะ
ไม่ดีไอ้ไอ้ไอ้
ก็ก็คือถ้าตายมันตายหมดเลยนะเว้ย
อ๋อเหรอ
ไอ้
มันโดนปืนอ่ะ
วิสาวิสาเป็น เอ โอ อี
ไอพีพีกูลองอย่างหนึ่งได้ปะมึงลองยิงใส่รถได้ปะกูอยากรู้ว่ามัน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 จะกี่
เออมันเอลอี
damage โอ้ยยางแตกเลยว่ะอ๋อพังเลยว่ะ
อุ้ย ไปเลยไปเลยอ่ะ
เออ
นั่นแหละคือสภาพมึงตอนอยู่บนรถ
ชิบหายละโอเค <laughs> เฮ้ยมีคนยิงกัน ตรง airdrop ตรง airdrop ตรง airdrop มันสู้กัน
ต้อง airdrop มันสู้กัน
อ้าวโดนกูเฮียไรเดอร์มาแล้ว
อยู่ อ้าว เชี่ยพีไม่รอกูบ้างวะ
ไล่ไปกับขี่
พีรอก่อนกูไม่ทัน
เกิดการขึ้นมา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 
มึงมึงมึงมานั่งมึงมานั่ง
อ่า
อืม
ถึงถึงเวลาลงมึงโดดลงมาเลยเดี๋ยวกูสลับขึ้นไป
ได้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 
โอ้อยู่ตรงนั้นเต็มเลยดัก
กูมาละไอ้เฮียไรเดอร์
แล้วนะเพียบเลยเห็นไหมข้างหน้า
ก็ไม่เอา airdrop ไปแล้วนะ
เออกูกู
ก็มาเอาเลย
อ้าวเดี๋ยวเจอกูดิ
มันมี โอ้ยมันมีมันมีสี่มันมีสี่แล้วเราจะถอยก่อนหรือยังไง ไอพี่ระวังนะ
นี่ไง
อืม
นี่ไง
<laughs> ตอด
เฮ้ยบัฟบัฟมันมันน่าเป็น buff อมตะวิ่งมาอย่างนี้
เฮ้ยถอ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 ย
แน่ๆเลย buff อมตะแน่ๆเลยกล้าวิ่งมาอย่างนี้
โอ้ยวิสาดยิงมาว่ะ ไม่โดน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 
มารอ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 ร้อย buff ไฟหมดอะ
ไอ้ยาพีมึงระวังนะ
ร้อย buff ไฟหมด
ไอ้ทำเหี้ยอะไรกับเหี้ยนี่เดียวมันจะฆ่ากูนะเนี่ยมันจะฆ่ากู
ไม่รู้ว่า ต้อง
เออกูกูกู
ต้องต้องต้องร้อย buff ไฟหมดอะ
ถอยถอยไอพีหลายตี้พี
เออ
หมดละ
วิ่งวิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียว
กูเห็นแล้วกูต้องถอยกูถอยอยู่กู
หมดละหมดละ
วิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียว
ถอยอยู่กูถอยอยู่
หมดละหมดละ buff ไฟหมดละ
เออ ไอ้มัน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 มีมันมีตี้แจมวิ่งก่อนวิ่งก่อนนึง
เหี้ยโคตรเจ็บไอ้สัตว์
หิวให้หิวให้
แม่งกูขับไปโคตรไกลเลยเชี่ย
เอ้ยมีมีอย่าตายนะพี่
เออไม่ตาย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 กูกำลังกลับไปหาพวกมึง
ตรงนี้สองสามตี้ เฮ้ยดูดูดูสถานการณ์ดูสถานการณ์
เอาเหี้ยไปโดนกูยิงดอกเดียววิ่งหนีเลยสัตว์
เออ มันมันโดนมันโดนซ้อนเลยนะมันโดนซ้อนเลยไม่ได้ ไอพี่ต่อยไปดิ
เอาเหี้ยหลอยฟรี
เดี๋ยว
ไอพี่ต่อยไปดิ
เลย
เฮ้ย
เออยิงโดนดิ
เหี้ย มึง
โอ้ย
กูไป
เฮ้ยมันมันซัดกันอยู่มันซัดกันอยู่ข้างหน้า
กู กูไปปั๊มบูเบิลเลยครับ
ได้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 
ไม่ชุบเพื่อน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 
โอเคโอเคกำลังไปกำลังไป
เฮียร้อยห้าไงเจ็บไหมอะ
กูกูปา molotov ได้กูปา molotov ได้ นี่ไงนี่ไงหกสิบ
เหี้ยนี่ก็เหี้ย
damage
ไอพีหลังหลังหลังวิสาดพีระวังนะ
เออ เห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เฮ้ยมันน็อกมันน็อกมันน็อก
ไอ้แม่เดี๋ยวกูแบบม้วนโชว์เลยไหมล่ะเฮ้ยเกมเยอะไอ้เกมเยอะเยอะเยอะตอนนั้นเยอะ
เยอะเยอะเยอะตัวนั้นแหละ
อย่าไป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 
เฮ้ยกูสี่คิวแล้ว
โคตรเหี้ยเลยสัตว์
เฮียเลนเจอร์จะหลอยมึงเสมอ
เออดีมาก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 
นี่ไง ไอ้วอลเลียร์นี่ดิเห็นไหมเห็นไหมข้างล่างเลยข้างล่างเลย
ซ้าย เออซ้ายเข้าซ้ายเข้ามาดิมาดิ มาเหรอมึงเอาเหรอ
ไงวะ
มึงเอาเหรอมึงเอาเหรอ
ยังไงวะ มึงเอาเหรอมึงเอาเหรอไอ้เหี้ย
เอ อ ไอ้ถอยมาถอยมา
อ้าวล่วงดิ
ถอยมาถอยมา
เหี้ยพ่อมดมาพร้อมไม้สัตว์
ไอ้เหี้ยกู carry ไอ้สัตว์
ดีดีดียิงอีกมันมันจะชุบเพื่อนมันชุบเพื่อนอุ้ย
นี่ไง carry ไอ้สัตว์
สวยสวยสวยมู
เข้าหัวใจโรบินฮูด
กูหิวกูหิวก่อน อืมเฮ้ย
เฮ้ยโทษโทษโทษ
เฮ้ยวิสาวิสาวิสา วิสาตรงกูวิสาตรงกู
หกคิวแล้ว
โอ้ โอ้
เฮ้ยวิสาตัวเดียวตัวเดียวตรงกูตรงกู
มันจะตายมันจะตายกูยิงมันไปแปดสิบกูยิงไปแปดสิบจะตายแล้วจะตายแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยหลายตี้หลายตี้กูไม่สู้กูไม่สู้กูไม่สู้ ไปเก็ตไปเก็ตหลังหลัง
แม่งม้ากูบาดเจ็บไอ้เหี้ยเกือบตาย
ฮิวทีฮิวทีฮิวทีเออเออ
หูของไอ้เหี้ยมึงดูของดิ
กูชอบ กูชอบความเจ็บปวดไอ้
เก็บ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  ranger ไปหมดเลย
มีมีเซอร์คอนอะไรปะวะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
นั่น โอ้ยเหี้ย
ไม่มีเลยอ่ะโอ้โหของโคตรเยอะ
โอ้โหบาบาเลียน บาบาเลียนแม่งประมาณแบบร้อยอัน
เฮ้ยนี่มันหลบอยู่นี่มันหลบอยู่นี่
โอเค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  เอามันเข้ามันเข้ามัน
เจอเวทไฟกูเชี่ย
กูขอได้ป่ะ กูขอได้ป่ะเอ
หงายเลย
ออุ้ยเพชรเพชรเพชร
เฮ้ยปาระเบิดใส่ตัวแล้วมันไหม้ด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ขอบคุณเบเกต
โอ้ย
อืมไอ้กูขั้นห้าทุกอันแล้วอ่ะพวกมึง บูบเปล่า
มีเซอร์คอนปะ
ไม่มีใช้หมดละกูทิ้งหมดแล้วนะ
กูเหลือเซอร์คอนกูเหลือเซอร์คอนอันเดียว
โรเตอร์คอนอ่ะ
แต่มันตายมันตายเยอะมากแล้วนะบูมข้ามมาตรงไหนอะแอ่งน้ำนี่ปะ
สองอันเลย โอ้มากัน
เนี่ยกูกูเก็บไปหมดแล้วพวกนี้
เฮียมากูบาดเจ็บ
<laughs> โคตรเยี่ยม
ไปแล้วเข้าเข้าเข้าวงไป
ได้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 เราจะไม่สู้มันโอเคปะเฮ้ยนั่นน่ะ
เข้าวง
airdrop เห็นปะ
ไม่เอาไปแล้ว
ไม่ดิเพิ่ง drop เลยไปเก็ตเนี่ยเนี่ย
อ๋อ ลองไปเช็คดูมันมันน่าน่าเป็นยามาตะมั้งมันกล้าวิ่งเข้ามาเลยตอนมันกิน
ได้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  ไอพีพีรถใหม่รถใหม่
ไหนไหน
นี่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 หมามึงหมามึง
โอ้ มากู
อ้าว
เดี๋ยวกูตั้งให้เลยไอ้สัส
เฮีย เอ้ยมากู
เหี้ยอะไรเลย
โอ้ยน้ำมันเต็มมา เฮีย
เรามันเหลือสิบคนว่ะสองตีเหรอ
มาละ
รถขวา
รถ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 
เดี๋ยวก็ดักเลยเฮีย
รถหลังหลังหลังตรงถนนเลยพี่นี่นี่ มึงยิงได้ปะ
พี่เราดักยิงรถนะเดี๋ยวกูยิงเข้าหน้าเข้าเดี๋ยวนั้น
มึงระวังโดนไปยิงนะมึงระวังโดนไปยิงนะ
กูเลี้ยวซิกแซกอยู่
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวระเบิดระเบิดมันเออไอ้ยางแตกพังแล้วพังแล้ว
นี่ไง ระเบิดเลยระเบิดเลย
ลุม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 
อ้าวเอามันโดนอีกเก้าสิบเก้ามันโดนอีกเก้าสิบเก้าเจ็บเจ็บหนักเจ็บหนัก
เอ้ยพังแล้วพังแล้ว เอ้ยมามามา ไปไหนฮะยี่สิบยี่สิบ
จะตายจะตายมันจะตายแล้ว
ยี่สิบ เออเฮ้ยมันบัฟมันบัฟมันบัฟ
นี่ไอ้เหี้ย
สวย ไอ้บูมเก็บหกอ่ะไอ้ขวามีกล่องนะ
ไปหยิบไปหยิบ buff กล่องขวาแล้วค่อยเข้าวงก็ได้นะเจแบบอย่างน้อยเข้าวงไปก็ยังมี
ได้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 เออโอเคโอเคโอเค
buff อยู่
เหลือเจ็ดว่ะ เรามีสี่มันสามอ่ะเราโคตรได้เปรียบเลยว่ะ
เราห้าแล้วหากมีม้าตัวหนึ่ง <laughs>
อืม
ไม่เคยแต่มันยิงออก
มันพยายาม
แม่ง
จากเรา
ยิงมาแต่มันย้วย
มันโชว์เวทมนต์แล้ว
<laughs> แม่งย้วยสุดๆเลยว่ะ ขวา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 เห็นปะ
อ๋อเฮียโดนหัวนะมึง
ขวาขวาตัวหนึ่ง
ไอคนขี่มอไซค์อาชีพอะไรวะ
นักเวทนักเวท
โอ้นักเวทวะเฮียนักเวทพร้อมม้าไอสัตว์อันตรายนะ
เออ เออมึงต้องสู้กันไปแล้วแหละว่าใครคือจอมเวทตัวจริง
แม่งมาแล้วกูไปดีกว่า
<laughs> มึงระวังนะ
กูอยู่ขอบวงกูอยู่ขอบวง
เออ
ไม่
มันไม่กล้ายิง
เออเออ
ไปไม่ไป
มันไม่กล้ายิงลูกกูกูมีสกู
ไอพีขวาขวาขวาเห็นปะมันอ้อมมันอ้อมหลังเราสองสองคนตีนี้สองไอ้นักเวทหนึ่งไอ้นักเวทหนึ่ง
เอาเอาหลังก่อนเอาเฮียมอไซค์นี่ก่อนเลย
ได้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 
แม่งเดี๋ยวมึงสวนกับกู
ไอพีมาตายใกล้กูได้มาตายใกล้กูอย่างนั้นกูได้เห็นหน่อย
มันเดินแล้วมันเดินแล้ว
มามันเดินแล้ว
เฮ้ยมันโดนแล้วว่ะเฮ้ยไปโฉบไปดิโฉบไปดิ
แต่กูไม่เดินไง กูไม่เดินไง กูจะฆ่ามาวันนี้
อาดาบราเคดาบราเฮ้ยมันยิงไปแล้วพี่
มามึงอะตายเฮียเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮีย
สู้มัน
เฮ้ย
พี่ยิงก่อนก่อนตายก่อนตายเออ
แม่งเอ้ย แม่ง ไอ้เหี้ยแม่งกูโดนยิงมา กูล่วงมาเลย
กูมาแล้วไอ้สัตว์
เออ
เอาดิเอานักเวทก่อนเอานักเวทก่อน
ไหนไอ้
อุ้ยน็อกกูน็อกกูน็อกชิบหายละ
เหี้ยไฟกูตรงนั้นเลย กลัวโทษ
โอ้โห โอ้โห
โหไอ้เหี้ยนั่นมันแม่นจังวะ
ชิบ ชิบหายแล้วไง
อืม
แย่ เออเราโคตรโยนเลยว่ะ
โยนเกม คนโยนเกมเลย
เราโคตรโยนเลยว่ะ
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> พี่ปีอยู่พี่เจมไม่ทันพี่เจมวิ่งเข้าไฟไปเลย
เฮ้ยทำไมทำไมมันยิงเร็วจังอะ ทำไมมันยิงเร็วจังวะ
พี่โดนสโลว์ไปเกิน
โอ้
<laughs>
โยนเกม
เออ
เหี้ย
ไอ้เหี้ยผีแม
ผมเข้าไป่
ง
เข้าไปฮิวไม่ได้พี่วิ่งเข้าไปกองไฟเลย
ไอ้เหี้ยมันยิงโคตรแม่นเลยทำไมมันยิงเร็วจังวะมันเปลี่ยนกระสุนเร็วมากเลยอะ
พี่กะไอ้นี่ไงพี่กะแบบสู้มันระยะประชิดแต่แต่ไอ้ไอ้ที่มันอยู่บนเขามันมันใส่มาอย่างแม่นเลย
เออมันมันมันแม่นจริงๆนะเว้ย ไม่โจ๊กอะ
มันฟิว มันฟิวมา
มัน มันมันได้เทสหลายรอบแล้วไง
จริง
มันยิงไปหลายนัดเลยไอ้เหี้ย
มันได้ มันได้กะระยะหลายครั้ง
คนดูด่ากูแล้ว
ทำ
อืม
คนดูด่ากูแล้ว
ทำไมทำไมมันยิงเร็วจังวะ